นบ่ ใส่เดี๋ยวนี้ ยังไง
หมากหนึ่งเกือบเบิดเลยพุ่นน่ะ
อื้อหือ
มึง
เอายังไงคะ
เลย
เก็บเองเลยบ่ โอ้โห เก่งมากเลย ไป เก็บ
ยุงบ่กินลูกข่อย
สิแม่นแล้ววะ
นั่นน่ะผักนี่เพื่อหลายตุ่มแท้
เอ้า แล้วคนมันเนาะ
โอ้ย
บุยบุยบุย คักแท้เฮ้ย หน้าดำ ใส่หมากถั่วบ่ เอาก็เก็บเอาซั่น ไปเก็บเอา
พอแล้ว พอแล้ว อย่าให้มันปิด มันหัก ขวัญหัก
เออ เอาไปเก็บ เก็บลูก เก็บ
นี่ ซื้อเอา นี่ ซื้อเอา เดี๋ยวพอปิดให้ เจ้าปิด เดี๋ยวมันขวัญมันหัก
พูด พูด ฮะ ว้าย ของแท้เลยว่า ปลอดสารของแท้เลยบ่ลูก พูดไปเก็บเอานำพ่อ โอ้ ของแท้เลยใช่ไหม หมากถั่วปลอดสารของแท้ ปุ้ย โอ้ย อ๋อ พูดไปเถอะพี่ หมากถั่ว เอาเหยาะนี่แหละ ตายแน่บ่ตายแล้วสุดนั่น เออ ได้กินหย่อนอยู่ อ๋อ ตัวความยาวเบิ่งจะเบิ่ง โอ้ ความยาวบ่ได้ประมาณไม้บรรทัดหนึ่งได้อยู่ความยาวเพิ่นนี่
เอาขึ้นไป หมูแดงไฟ ขึ้นหมูแดงไฟ
ว่าหมูแดงไฟได้ลูกตัวนั้นนะ ขึ้นมา ป๊าดตัว ความยาว มึงเนี่ย เฮ็ดเพียงบัดนี้ อะไร อะไร ดอกผักกาดลูก ผักกาดดอก โอ้ กินไปแต่แซ่บ ไปหันมาเบิ่งดู ใส่ ไหน ดอกผักกาดลูก ดอกผักกาด ดอกผักขม ดอกผักขมใหญ่ ดอกผักกาดลูก กินมันเบิดก่อนจั่งเว้า <laughs> เฮ็ดหยัง ฮะ อันใด ต้นมะเขือเทศได้นั่น ขามมา ขามมา ต้นมะเขือเทศได้ ขามมึงดู ขามได้อยู่บ่ ขามเป็นบ่ อุ้ย โอเค ไป ข้าม อ้าว อึบ เออ โอ้โหย ผุนไป ไปเก็บได้สอง โอ้ ได้เป็นกำอีหลีตัวนั้น พุ้นน่ะ เออ เอ้า เอ้า เอ้า
ขาดพุ้น ไป ไป ไป
เอ้า ยอดเดี๋ยวขึ้นนะฮะ ใส่ ใส่ กัดเบิ่งดู เอากัดเบิ่งดู เอ้ย แซ่บขนาดเลย แซ่บบ่ ฮะ
ไป ย่าง ไป พอแล้วซ่ำนี่
โอ้โห คักอีหลีซั่น ใส่
กินบ่เบิดดอก
ป๊าด พิลึกพิลั่นอีหลีนะ